ใครชอบลอนผมใหญ่ๆ อย่าพลาดคลิปนี้นะครับ โจจะมาบอกวิธีม้วนทรงนี้แบบง่ายๆกัน ไปดูกันเลย เริ่มต้นแบ่งผมเป็น 2 ชั้นครับ ม้วนทรงนี้โจจะวางแกนม้วนไว้ด้านบนช่อผมนะครับ แบบนี้เลย หลังจากนั้นตอนม้วนให้บิดข้อมือขึ้นครับ ชั้นล่างโจจะไม่ม้วนสูงนะครับ ม้วนแค่ครึ่งหนึ่งของความยาวผมก็พอ แกนที่โจใช้จะเป็นไซส์ 40 mm ครับ เสร็จเรียบร้อยไปทำอีกฝั่งหนึ่งกันเลย วางแกนม้วนไว้ด้านบนช่อผมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ค่อยๆ บิดหักข้อมือขึ้นครับ โจจะค้างไว้ประมาณ 8 วินาทีครับ ใครผมคลายง่ายก็แนะนำให้ค้างไว้ประมาณ 10 วินาทีขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วไปต่อชั้นบนกันเลยครับ แบ่งช่อหน้าไว้ก่อนนะ วิธีม้วนเหมือนชั้นด้านล่างเลยครับ แต่ชั้นบนโจจะม้วนสูงนิดนึงอยู่ประมาณหางคิ้วนะครับ ช่ออื่นก็ให้วางตำแหน่งไว้แบบเดียวกันนะครับ อยู่ที่ประมาณหางคิ้ว พอเวลาเราสางผมออกมา curve ลอนจะได้เท่ากันนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับกำหนดความสูงของลอนให้เท่ากันอยู่ที่ประมาณหางคิ้วนะ อุณหภูมิโจ้ใช้ที่ 160 องศานะครับเพราะว่าไม่ได้อยากได้ลอนที่แน่นมากครับ เสร็จแล้วไปม้วนช่อหน้ากันเลย วางแกนม้วนไว้ด้านบนช่อผมนะครับ แล้วก็บิดข้อมือรูดลงมาสำหรับช่อหน้าไม่ต้องค้างไว้นานครับทุกคน เสร็จแล้วโจ้จะสางผมออกให้คลายนิดนึง แล้วไปยกโคนกันเลยครับ วิธียกโคนให้ทำแบบนี้ประมาณ 2-3 ชั้นนะครับ แต่ละข้างนะ เทคนิคสำหรับยกโคนคือต้องอย่าแบ่งผมหนามากนะครับ โคนเขาจะได้ยกครับ ยกโคนเสร็จเรียบร้อยก็ให้หวีจัดเซตทรงนิดนึงนะครับ หวีให้ได้ทรงตามที่ต้องการครับ แล้วก็ลงสเปรย์จัดทรงได้เลย เสร็จแล้วครับทุกคน ลุคนี้ก็จะออกมาเป็นแบบแนวเกาหลี ลอนใหญ่แบบสะใจมากครับ ถ้าเพื่อนๆชอบลุคนี้ฝากกดไลค์ ฝากคอมเมนต์ให้โจ้ด้วยนะครับ